พอแล้วจ้าพอแล้วเห็ดละโงกงามๆเลย หาหกดอกจ้ะ
ห้าดอก
เออห้าดอก <laughs> นึกว่าหกดอก งกเหลือง เหลืองสมๆ
แม่นยังวะ
เออนี่ดิ ไม่เห็น
ทั้งข้างเลยแม่นเบิดเด้อเด้อ
นี่บอกสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ ฝากกันเสาร์วันที่สามสิบจ้ะพี่น้องสิงหาคมหกแปดนะจ้ะ เขาปลาคือเก่าเนาะพญาขอมมานี่
แม่นพิกัดก็ขึ้นวัดผู้พระลานสูงอำเภอนาจิรวยจังหวัดอุบลคือเก่าพี่น้อง
ฝนกะ นี่
ตกอยู่เลยอรรถ
ฝนตกแห้งคักเมื่อคืนพี่น้องก็เลย กะ ทางคือเก่าเนาะ
แม่นเมื่อคืนแบบแพงเลยล่ะ อัน พอแต่เขามาก็ย้ายก่อนมันก็จอดรถได้จอดรถแต่ก็พ่อ
มาเห็นโหลดพี่น้อง มาเห็นที่ปวกขาว
พ่อเฮ็ดปวกพี่น้อง
เอามาเอามาเนี่ย
โอ้ย พี่โศกพี่มานพี่นี่ดอกที่จูมัน
เออนี่จ้ะ
จะเห็นและบ่นี่
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อแม่ถ่ายรูปก่อน
เห็นแล้ว
นี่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  กำลังเห็นเหลี่ยมเลย
เออ เอาจ้ะ สีสม
โอ้ยนี่เกือบเหยียบนี่
โอ้
อุ้ย
อู้ขา
โหขาว
เอาจีบเอาขาเถอะ เหลือแต่ปลายมันหนูบ่ยังหรอก นี่นี่นี่อุ้ย
มาที่นี่ก่อนฮะจ้ะ
มาสวกมาหมานี่สิจังว่าสิเปิดไว้ขึ้นแปลนนี่เนาะ
คนไปเลย
<coughs> อย่าตกเด้อพ่นเอ้ย ให้ได้เฮ็ดเต็มตาก่อน
เนาะ เอากระตาไม่ค่อยแน่ค่อยแน่ก่อน
อู้แม่เหยียบแล้วนี่
โอ้
นั่นทีล่ะ
เอามันบ่เห็นเนาะมันนี่
นี่
กำลังขึ้นก็มี
กำลังขึ้น
จำอยู่พอดีแท้ ดอกจุ่มๆนี่ มันตีดอกกำลังหัวแหลมๆนี่ นี่ก็แม่นตัวนี้
อู้แม่นเบิดตัวนี้
แม่นยังวะ
เออนี่ดิ บ่เห็น
นี่มันออกว่าเห็นไหมหาตรงไหน
ไปตะกี้
คือว่าโซ่ประมาณขักจอดรถจะแม่นพอดีอะโห
จอดรถก็เห็นรถติ
เออ
โอ้ยบ่ได้หอดน่ะ
ทุกทีนี่แม่ หามัน บ่ออกความผีว่าเหรอ แต่ว่าเพิ่นนี่ออกเป็นจุ่มนี่เนาะใหญ่เนาะ
แม่น
หมู่บ้านคือกันมันบานมันสิเป็นจุ่มมันสิบ่ออกไปเวิ้งเหงาแห้ง
ไปละ นี่ก็แม่นตัวนี้
สองดอกนี่จ้ะ
อืม
เออเบิ่งดีๆเด้อ อืม
งัดบ่ได้หอดขา มันหักใหม่ลาย
แกงเห็ดปวกแล้วบาด
มันก็แม่นบ่นี่
ไหน แม่น
<coughs> ข้ามเบิ่งจังหู
อืมข้างหลังผลก็มี อู้หากใหม่สุดยอดเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ตากสิเนาะ
อืม เดี๋ยว
เราจะขึ้นก่อนก็ได้
นี่ กำลังโค่น โอ้นี่ตัวนี้กำลังโค่นตัวนี้ นี่
สิไปมาเบิ่งเฮ็ดละโงกนี่พกพกไข่เฮ็ดละโงกไว้นะพี่น้อง
ยังด้วยบ่ล่ะ
อืม
มันเขาเอาแต่ว่านบ่จักนี่
จะสิย่างบ่ย่าง จะสิย่างบ่ย่างดอก โอ้บ่ได้หักขา มันอันนี้ดีล่ะ นี่ดิ
ว่าแล้วฝนเอ้ย ขึ้นกระจกเบิดขึ้น
เออขึ้นกับฝนตกอืดอืดขึ้นพี่น้อง ตกมันอีกล่ะ อือ บ่ได้แม่งกินต้นขาเพิ่นงัดว่าซั่น
ได้ใส่เสื้อกันฝนนำ
อืมจะเสียกันฝนละ
อีกบ่แข็ง เอาอยู่บ่แม่น
ก็คานเลย เป็นแม่เหยียบ นี่ดิ
นี่ดิโอ้ยเหยียบบ่นี่
เออโอ้
เบิ่งดีๆเด้อ
เหยียบดิ เนี่ยลูกไม่เห็นหุงน้องหัน
ผมแม่นเฮ็ดปวดพริกเด้อเนาะ
อืม ผมไง
เพราะว่าคือดอกดำครับ
เลือดบุกกิก โอ้บ่ดิ
โอ้จิกคือสิใหญ่แท้ บ่แม่นเดะหยังวะ
ใจเย็นๆใจเย็น
บ่ได้ขามันมันห่างใหม่หลาย ห่างใหม่มันหลายแฮง จังหวะมันบ่ได้ขามัน
เห็นได้ที่ ทั้งข้างเลยแม่นเบิดเด้อเด้อ
นี่บ่
เออ
ที่นี่ก็เหนียวๆเนี่ยมัน
อุ้ยลมบัวเนาะ
มันบ่อยู่ที่หันงัดงัดงัดขาบ่ได้ ดินมันเหนียว น่ะ มันหักเกาะ
เป็นจั่งหยัง
อืม
ห่างไหมนี่ บ่ได้ยังเลย มันต้องมองกับลมดีดี
เขาเห็น
นี่ดอกนึงหนึ่ง
เห็นเขามาหาเห็ดปวกอยู่หั่นเนาะ
อืม อืม
เอ้ยสำหรับเอาละ
อืมมัน มันหักใหม่มันหลาย
โอ้ยดินกันเหนียวเนาะ
เออหักเกาะเลย
ก็เป็นดินทรายผ่านเนาะ
อืม มันเป็นดินเหนียวเด้อพี่น้องเลย นี่ก่อนก็งานหยาดเนี่ย นี่หักใหม่
ดินภูเขาเป็นแนวนี้ละ
อืม ต้องมองก็งานง่ายอยู่
อือ
แสดงว่ามันจะขึ้นอีกดินี่คนเอาจุ่ม
อืม
จานก็เอาเนาะ เอาไว้หาไก่เนี่ย
อืม เบิดแล้วบ่
นั่นแหละ พอแล้วจ้าพอแล้วเดี๋ยวเราโงกงามๆเลย หาหกดอกจ้ะ
อืม ห้าดอก
เออห้าดอก <laughs> นึกว่าหกดอก มาหาเก็บเห็ดปวก บานมาเก็บเห็ดละโงกบาน เอาเลยได้ ดินเหนียวเหนียวเด้อพี่น้อง ฝนตกแบบแห้งเลยเมื่อคืนนี้ ต้องตกโดนพร้อม โอ้ยดอกโงกดอกงามๆเลย
คือจั่งไข่เสือมันนี่ปกไว้นี่
อืม บ่ออกบ่ได้ออกบ่สุห่มเด้อพี่น้อง
บางห่ม
หา หาพอได้ห่มจังออก ละโงกแดงจ้ะ ไข่มีน้ำตัวนี้ ออกมาเอาพออีกแล้วจ้าไปเฮ็ดละโงกเหลืองบาดนี่งามๆเลยขุนดอกหนึ่งเอาตัวนี้ก่อนบ่
ตัวนี้ก่อนเนาะ
อืมเฮ็ดละโงกเหลืองอีกแล้วมัน งามๆเลยจ้ะ
มันเริ่มสุกๆเนาะ
อืม จี ดอกงามเลย
โอ้ดอกเกี่ยงดีแฮะ
มันอยู่มันอยู่ใต้ถ้ำดิ
นี่เดือใต้ถ้ำเนาะ
อืม
บ่เปื้อนขี้ดินเลย
แกงให้เห็ดละโงกสองหมู่นี่แกงหนึ่งเลย ตัวนี้เป็นไข่เนาะ ไข่ก็เก็บเอาโลด
ไข่น้อยมันเอาไว้เนาะ ตัวน้อยๆได้ไหม
อืมเอาเอาดอกเอา
เอาบ่ได้ดอก
หน่อยหน่อย มันตัวนั้นก็เอาไว้ เราบ่ได้มากันเป็นเสือ หมวกแดงจ้ะ อู้อยู่บ่ไกลๆ พออีกแล้วจ้ะ เป็นเฉียดๆเอาเมื่อยาง ยางขึ้นมาตัวเทิง เดียวน้ำมันหงในอัน ถุงเถา ถึงเลือดจ้ะ โอ้ยท้องยังขาวอยู่เลย นี่ดอกนึง ยังแข็งดีอยู่ อุ้ยขาพี่น้อง ขาเลยอุปุเลย แต่ว่าแมวกินน้อยหนึ่ง ดอกนึงจ้ะ งกเหลือง เหลืองสมๆ เจ็ดดอก หมวกแดงจ้ะ นี่ดอกเดียว ดอกเดียวก็ไม่ยังกิน ไปน้อยหนึ่ง กึ่งเลือดจ้ะ เป็นขาน้ำโยงจ้ะ ยังนมอยู่ ขายาวสัก เป็นเขาห้อยยองจ้ะ หมวกสีเหลืองจ้ะ เหลืองสมๆ ดำจ้ะ นี่ดอกนี้เนาะ
มันเฒ่า
คนเหยียบจนแต่ ดอกนี้เป็นเห็ดเลือด ผงเลือดจ้ะ นุ่มๆ อุ้ยดอก ดอกแบบใหญ่เลยแต่ว่าคานถือกิดินแน่ฝนตกใส่
เฮ็ดอิหยัง เฮ็ดผีเบื่อเฮ็ดก็เอา ผีเบื่อ อืมดอกบ่ใหญ่ดอกจ้ะ เป็นต้น น่าเห็นดอกเดียว
กำลังมาออกแต่กี่บ้านออกเลย
นี่มันเถาอยู่นี่หรอ ใช้สองดอก
นี่ดอกนึง หมดแล้ว
เบิดแล้ว
คนมามาเก็บให้ก่อนบ่มีนะว่ะ คนมามา ปลูกหยังกัน มันชมพูตัวนี้ ดอกไม้ติดมานำตัว แดงเขาละ
อิหยังแดงๆนี่ บ่แม่น
โอ้ย รถเขายางหาแสง เออ ไม่ใช่
เอาเก็บมาแล้ว
เมื่อก่อนนี่คือดอกหน่อยใช่ไหม
มันพันหน่อยตัวอยู่นี่
ว้า จนแหวบ แหวบ
นี่ก็พันหน่อยตัว
ไม่รู้ พวกไหนเขาเอาแล้วสิ
อยู่ไสข้างทางบ่พอ อยู่ตัวแม่ได้อยู่นี่เบิ่งแล้วมัน อยู่ในเงานี่
รถพวกพวกบ้าพูด
อืม
ผมไม่ไหวครับผมเด้อ
เป็นแดง
เทิงแม่นอยู่บ่
ดอกงามอยู่
มันขึ้นหลาวคืออีหยัง
ใช่
เฮ็ดอีหยัง นี่ เอ้าเฮ็ดผึ้งแดงขลาด
เออ เป็นตุปุอยู่ขา
แนมตาฟางๆ
เฮ็ดก็เริ่ม ห่างๆแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ยแค่นี้ ไม่ใช่มัน
มีบ่
นี่ ที่เอา
เห็นอยู่บ่ จังอยู่แถวๆนี้บ่
พี่น้อง สี่โมงสี่ห้าโมงนี่เด้นี่ เบิ่งที่ละหมอก
มันเลยมอง
เป็นหมอกเลยบัดนี้
มันหมอกไอ้น้ำไอ้ฝน
อืมไอ้ฝนไอ้หมอก เบิ่งที่ละ ใกล้สิเที่ยงนี่เด้นี่ยังมีหมอกอยู่ โอ้ยปวดอ่ะ มืดบรรยากาศนี่มืดบ่มีแดดเลยเนาะ
แม่
บางเที่ยก็ฝนก็ย้อยลงมาอยู่
เออน่ะมันหมอกแต่อยู่หัน
อืมหมอกก็อยู่หันนี่มาคุณ
ออกมานี่พันวิทย์บ่มีหมอก
มาเลาะเบิ่งเฮ็ดดินจ้ะ
อยู่แถววัดนี่พี่น้อง
แถวแถวแถววัดนี่ล่ะพี่น้อง
พระพุทธรูป
นี่พระพุทธรูป อยู่ในวัด อยู่ในวัดได้เลยพี่น้องเด้อ พากันมาเลาะหาเก็บเห็ดในวัด ค่ะ ค่ะ สร้างเปลืองอยู่อัน อยู่ในขี้เหล็กเพิ่นบ่ ในข้าง
กลางก็มี
ในข้างก็มีห้างเปิด หาแถวนี้บ่ สิจอดนี่บ่ จอดใส่
ตอนนี้ก็คือว่า
เออหาแถวนี้ก่อน จอดหาแถวนี้แหละพี่น้อง ในป่ามันเป็นป่าห้างนะแถวนี้
หาแถวรอวัดละพี่น้อง เสียงรถมอไซค์ นั่นเฮ็ดผงสาดเห็นบ่น่ะ
อ๋อใหญ่ๆนี่บ่
เออ โอ้ทำนี่แล้วเขาเก็บ เบิ่งเบิ่ง แกงแสบหรือดอกบักใหญ่เลยโอ้ยบ่แม่น
โอ้ยยังนุ่มๆอยู่ตัวนี้
ยังนุ่มเลยนี่
ท้องยังเหลือง
โอ้ย
งามเลยพุ่นนะ
ได้หาดอกนี่แกงอิ่มเลยนี่
รสชาติคล้ายๆอัน เฮ็ดเป็นเขาเนาะ
แม่นหามึงอีกเบิ่ง พอได้เติมหมูมันนี่ โอ้เสียงรถเขาหาเห็ดคือกัน
อืม
มื้อนี้ไปบ่ไกลดอกพี่น้องฝนมันตก จะหาอวยเมื่อไรล่ะ ไปหาไปเบิ่ง นี่ละเราจะจ่ายไปนี่ละเราจะจ่ายวัดไปนี่
เฮ็ดนา ก็ดินดอกจุ่มๆ ยางมา ยางมาผู้เดียวมาพอ ละงกสองดอกจ้ะ เป็นก่อนขี่รถไป จอดไว้ทางหน้า งูขาว เห็ดหน้าแดงจ้ะแดงหนาเนาะ
แม่น งามอยู่
ลังเลย โอ้ยยังงามอยู่เลยเนาะ
แม่น มันแข็งเนาะ
มันแข็งดี
ขนาดฝนห่ำมันยังแข็งอยู่
ที่ละพี่น้องแม่พี่ตองมันใส่ได้บ่นี่
เฮ็ดนานเลย
อือ ใส่ได้อยู่ตัวเนาะ ดอกมันใหญ่เลยเนาะ
แม่น
อ๋อลงขาวหน่อยจ้ะ เห็ดไข่เขียวจ้ะ เห็ดไข่ดอกมันใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง อือ เปลี่ยนปน มูแบบหอมแฮงนะ เห็ดข้าวดินจ้ะ เอาดอก มันดอกยัง นี่เห็ดนาแดง ข้าวดินจ้ะ โอ้ยดอกบางใหญ่นะเลย
อ๋อ แถวนี้เฮ็ดขาวดินใหญ่เนาะ
อืมดอกนาดิ
ดอกใหญ่ดอกหนาดอกแข็ง
เก็บ โอ้ยแล้วไปสิเห็ดละโงกมันออกเนาะ เดี๋ยวนี้เห็ดหมกข้าวมันออกจังซี่เนาะ
อุ้ยออกคักคือหยังเนาะ
มาเก็บจังซี่ อู้เห็ดอันนี้มันอันเถาถิ่ม
เฮ็ดหยังอ่ะ
หน้าแดง หน้าแดงหน่อยตัวนี้ น้ำมาก อันนี้
เฮ็ดอีหยัง คือเฮ็ดองค์ฟาน
อืมนี่ไง เห็ดไข่เขียวจ้ะ ลองสรุปยอดเห็ดยอดได้ยอดมาจ้ะเต็มตาคือเก่าจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดละโงกเป็นเห็ดดินแน่เนาะจ้ะ
ตกมาคือเก่าเนาะ
แม่นเห็ดเผิงแน่ เห็ดปวกเนาะยมนึงเนาะ
แม่นยังหนุ่มๆในเห็ดปวก
แม่นค่ะโศกมานี่จ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เต็มกระตาคือเก่าจ้ะ เอาคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องนะจ้าฝนก็ ครึมๆมืดๆเนาะ
แม่นลิ้น อยู่เลยอรด น้อยตกน้อยเศร้าเนาะ
แม่น หมุนปลาก็เปียกหมดแล้วล่ะพี่น้อง ฝนก็หย่อยมาแน่เอาก็สิลาพี่ลาน้องนะจ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel วันหน้าพอกันใหม่จ้าคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ